สวัสดีค่ะ ลูกสาวสั่งปลอกคอมาให้หมาของพวกเรา เพิ่งมาถึงนะคะเนี่ย แกะยังไงก็ไม่รู้ แกะไม่เป็นอีก สงสัยต้องดึงริบบิ้นแน่เลยค่ะ ต้องดึงริบบิ้นออก สีเขียวยังกะกล่องขนม ไหนดูสิ มันจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นแบบนี้ค่ะ เลื่อนกล่อง มีกันชื้นด้วยนะ เลื่อนกล่องไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวกัน นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นปลอกคอหมา โอ้โห มันคงหนักนะเนี่ย มันสำหรับคล้องแผ่นที่ไปฉีดวัคซีนน่ะ เพราะที่นี่มันเป็นกฎหมายนะคะ หมาจะต้องมีที่เวลาพาไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า เขาก็จะให้เป็นแผ่นมาค่ะ ก็เอามาคล้องได้ แล้วจากนั้นก็ใส่ปลอกคอแล้วก็เอาเชือกจูงมาคล้องตรงนี้ โอ้แต่หมาเราจะยอมไหมเนี่ย มันค่อนข้างหนัก อันนี้น่าจะเป็นหนังแท้ มันน่าจะเป็นหนังแท้ นี่ก็อยู่ในระดับขนาดคอของหมาว่าคอเล็กแค่ไหนค่ะ แต่หมาของพวกเรายังไม่ได้ลองใส่ให้นะคะ น่าจะประมาณเนี้ย แต่อันนี้ไม่เอาไปคล้องในป่าเห็ดนะคะ เอาไว้คล้องที่เดินอยู่ข้างล่างเนี่ย แต่ไปป่าเห็ดต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง จะไม่เอานี้คล้องในป่าเห็ดค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่เข้ามาชม แกะกล่องปลอกคอของหมาของพวกเรา ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ